สวัสดีค่ะ วันนี้ยายอูจะพามาทำอาหารเย็น มื้อนี้ ยายอูจะทำอบอกไก่กับอบหัวผัก ก็หัวผักของยายอูก็จะมี <laughs> พวกมันฝรั่ง แครอทหัวหอม แล้วก็มันเทศ แล้วก็ชามปิญองนะ แล้วก็หัวบีทรูท แล้วก็ไก่อกไก่ของยายอู อูก็อบเสร็จก็จะกินกับขนมปังกระเทียม แล้วก็น้ำสลัด กระเทียมน้ำสลัด โลฟิช ค่ะ เราก็ไปหมักไก่กับหมักหัวผักกันเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาไก่ใส่ไป อกไก่เกือบเกือบครึ่งโลค่ะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะใส่เกลือนิดนึง ใส่เกลือนิดนึง พริกไทยค่ะ ผงขมิ้นน่ะยายอู้ชอบใส่เข้าไป แล้วก็ยายอู้ขอน้ำมันหอยหน่อยนึง ซอสหอยนางรมเพื่อความอร่อยได้มีรสชาติ แล้วก็ยายอู้ใส่นมสดไปหน่อยให้มันเนื้อนุ่ม ประมาณช้อนสองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ยายอู้ก็จะผสมกัน เอาช้อนส้อมกดๆมันหน่อย มันจะได้เครื่องปรุงมันจะได้เข้าเดี๋ยวหมักแบบไก่ย่างบ้านเราอ่ะ แต่มันไม่ได้ใส่น้ำตาลเท่านั้นเนี่ย แล้วก็ใส่ผงกระเทียม เดี๋ยวจะอุเดี๋ยวอุจะเอามาใส่ทีหลัง ผงกระเทียม โอ้ แล้วก็จะอุก็จะหมักอยู่อย่างเงี้ย สักสองชั่วโมง ก่อนจะมาอบ ให้เนื้อมันเข้ากันหน่อยนะ เครื่องปรุงมันจะได้เข้าเนื้อไก่ โอเคค่ะ แค่นี้เดี๋ยวเราไป ไปหั่นปอกหัวผัก หมักมั่ง ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ยูก็หั่น มันฝรั่ง หัวแครอท มันเทศ ชัมปิงนอง หัวบีทรูท แล้วก็หัวหอม หั่นชิ้นพอดีคำอะค่ะ เพราะว่าบางอย่างมันก็สุกเร็วอะนะ เราก็เลยต้องหั่นชิ้นขนาดเนี้ย ไอเนี่ยหัวบีทรูทเนี่ยมันหวานจังเวลานั่นอะมีประโยชน์มากเลยนะ เป็นสีๆเนี่ย ทุกอย่างมีประโยชน์ ตอนนี้เราก็ไปหั่นกันแล้วมาผสมเครื่องปรุงเครื่องเทศกันนะคะ เอาเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ ปรุงกันเลยค่ะ เดี๋ยวใส่ ผงกระเทียมนะ ผงกระเทียมแห้ง ใบไทม์ค่ะ ผงขมิ้นค่ะ ใส่นิดนึง ชอบกินนะมันมีประโยชน์ด้วย หลายอย่างเลย แล้วก็พริกไทยค่ะ โอ้ย ไม่อยากจะออก อุ๊บ โอเคค่ะ น้ำมันมะกอกค่ะ แล้วตามด้วยเกลือค่ะ โอเค ทีนี้เราก็มาคลุกกันนะคะ มาผสมกัน คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน ขอยุใส่ถุงก่อน เพราะกลิ่นเครื่องเทศมันจะติดมืออ่ะ คลุกเคล้าผสมกัน แล้วก็ทิ้งประมาณสัก สองชั่วโมงให้มันเข้ากันแล้วเราก็เข้าอบ พร้อมกับไก่ น้ำมันมันจะได้เข้า โอเคค่ะ เตรียมอบแล้วค่ะ อบพร้อมกันเลย ผัก ไก่แล้วก็ขนมปังกระเทียม แต่ขนมปังกระเทียมเดี๋ยวใส่ทีหลัง อบทีหลัง เอาไก่กับผักอบก่อน เดี๋ยวอูก็เปิดไฟไว้ ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เปิดพัดลมด้วย อูก็จะอบประมาณสัก สี่สิบนาทีก่อน เข้าอบแล้วค่ะ ทีนี้ก็รอ ประมาณครึ่งชั่วโมงก่อน แล้วเรามาดูกันอีกทีนะจ๊ะ เสร็จแล้วค่ะ กินกันได้เลยค่ะ
Ja, det er ikke så ringe.
แล้วปุคำ
Tak.
เพียกินแล้วค่ะ ชิมสิ อร่อยเปล่า
อร่อย
Smagte det godt? Hvad siger du på thai, skat?
หอมอร่อย หอมอร่อย
<laughs> โอเค คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะไปกินเหมือนกัน สวัสดีค่ะ